บ้านนี้สองหลังเนาะ
ตัวนี้ซ่อมแล้วครับเนี่ยจะดึงดึงคืน พอดีเพราะว่าเขาว่าอันนี้จะมาถ่ายรูปผมก็เลย ก็เลยเผาไปหาขี้มาตัดไฟหุ่น
บ่ทั้งทั้งคนบ่ฮู้เลยมันโตเพียงบ้านน้องบ้าง
อืม
เลยจะต่อเอา มันพับขาดไปเลย มันมีอยู่สองข้าง
มันออกซีกนี้
มันออก
ประมาณ
ทำอะไรอยู่
โอ้เกือบสี่โมงกว่าครับเกือบห้าโมงวิ่ง วิ่งเก็บของดึงประตูดึงอะไร
อืมมันมาทางไหนฮะลม
มาทางนี้ครับมาทางทิศ
ด้านทิศ
ทิศใต้ที่เหนือเนี่ยที่เหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือ มามีฝนไหมครับล
มีฝนที่มีฟ้าร้องครั้งแรกแล้วก็มาลมมาเลย
ลมแล้วก็ฝนตามมา
ฝนตามมาครับ
อืม
ก็วิ่งเก็บของก็ไม่ทัน ก็วิ่งไปตัดสายไฟตรงนี้ออก เพราะว่ามันเข้าเครื่องซักผ้า
อืมกลัวจะช็อต
กลัวช็อตก็เลยตัดไฟออกข้างหนึ่งครับ ทางนู้นก็ไปเก็บหัวอาหาร <laughs> คุมหัวอาหาร
อืม อืม
ก็เลยเผาไปหาขี้มาตัดไฟหุ่น
บ่ทั้งทั้งคนบ่ฮู้เลยมันโตเพียงบ้านน้องบ้าง
ตัวนี้ซ่อมแล้วครับเนี่ยจะดึงดึงคืน พอดีเพราะว่าเขาว่าอันนี้จะมาถ่ายรูปผมก็เลย